เธอชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงบุษกรบุญคุ้มภัยค่ะ
อยู่ชั้นอะไรครับ
มหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
มหนึ่งใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
คุณครูจิราพรฝ้ายหมื่นวัยแล้วก็คุณครูเบญจวรรณคำพุษา
โอเคครับโรงเรียนของเราสะอาดไหม
สะอาดค่ะ
เหรอ เรา ถ้าเปรียบเทียบกับโรงเรียนเก่าโรงเรียนนี้กับโรงเรียนเก่าใครสะอาดกว่ากัน
โรงเรียนนี้ค่ะ
เหรอถามว่าทำไมถึงสะอาด กว่า
เพราะว่านักเรียนสามัคคีกันแล้วก็ช่วยกันทำงาน
ช่วยกันทำงานที่บอกว่าช่วยกันทำงานคือช่วยกันเก็บ ขยะทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเพิ่งผ่านกิจกรรม Big Cleaning Day มาครับเธอได้ทำอะไรบ้างในวันนั้นวันศุกร์
ค่ะ ได้ถอนหญ้าแล้วก็เก็บขยะหน้าโรงเรียนค่ะ
ใช่ไหมครับอืม โรงเรียนที่เธอทำความสะอาดอยู่ตรงไหนนะ
อยู่หน้าประตู
อยู่หน้าโรงเรียนหน้าประตูโอเคครับขยะเยอะไหมวันนั้น
เยอะค่ะ
เป็นขยะพวกไหนบ้าง
เป็นขยะขวดพลาสติกขวดแก้วแล้วก็
อ๋อครับ
ขนม
มันน่าจะเป็นขยะจากข้างนอกหรือว่าเป็นขยะจากโรงเรียนเอง
ขนม ขยะจากข้างนอก
จากข้างนอกใช่ไหมครับ โอเคครับชอบโรงเรียนนี้ไหมครับ
ชอบค่ะ
โอเคครับ
โอเคนะคะ มาจากมสองทับสี่เลขที่เลขที่เก้าค่ะ
ใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
คุณครูหงสาค่ะ
โอเคครับเธอจบจากที่ไหนครับ
เคยจบจากที่โรงเรียนบ้านหนองกอปลาขาวค่ะ
อืมถ้าเปรียบเทียบหนองกอมปลาขาวกับร่มเกล้า ที่ไหนสะอาดกว่ากัน
ร่มเกล้าค่ะ เพราะว่าร่มเกล้าเป็นโรงเรียนของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เราต้องรักษาความสะอาดค่ะ
อืม Big Cleaning Day ที่ผ่านมาวันศุกร์เธอได้ดูแลตรงไหนบ้าง
ตรง ที่จอดรถค่ะ
ที่จอดรถ มีขยะเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยมีเยอะค่ะ
เหรอเป็นขยะพวกไหนครับ
หญ้าค่ะ
เป็นหญ้าใช่ไหมครับ อาพอถอนหญ้าแล้วเอาไปทิ้งที่ไหน
เอาไปทิ้งที่ ไปทิ้งที่ ถังขยะมัน
ถังขยะใช่ไหมครับโอเคครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมโรงเรียนร่มเกล้าจึงสะอาดมากเธอสรุปตอบได้ไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะ ความสามัคคีของนักเรียนของของนักเรียนร่มเกล้าค่ะ
อืม อืม ชอบโรงเรียนนี้ไหมครับ
ชอบค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปั๊บครับ จิรยุทธ์ผาใต้ครับ
อยู่ชั้น
มหนึ่งทับสี่ครับ
ใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
ครูพิศวาสกับครูบรรดลครับ
ตอนวันศุกร์กิจกรรม Big Cleaning Day เธอทำความสะอาดอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ เธอจบจากโรงเรียนอะไรครับ จบจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านเราคอเราราชวิทยาครับ
อ่า โอเคถ้าเปรียบเทียบเหล่าพลค้อกับร่มเกล้าที่ไหนสะอาดกว่ากัน
ร่มเกล้าครับ
โอ้ถ้าครูถามว่าทำไมมันถึงสะอาดกว่าเธอตอบได้ไหมครับ
เก็บขยะทุกวันครับ
อ๋อเราเก็บขยะทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
เธอชอบโรงเรียนร่มเกล้าไหมครับ
ชอบครับ
ทำไมถึงชอบครับ
มันสะอาดครับ
โอเคครับอ่าขอบใจ โอเคครูสัมภาษณ์เธอนะเก็บได้ เธอชื่ออะไรครับ
เด็กชายนายกิจจิตมาศครับ
อยู่ชั้นอะไรครับ
มนต์มาครับ
ใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
ผู้เสือเพชรสงกรานต์ครับ
อ่า วันศุกร์ที่แล้ว เธอทำกิจกรรม Big Cleaning Day ที่ไหน
นี่ครับ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ขยะเยอะไหมวันนั้น
เยอะครับ
เป็นขยะพวกไหนบ้าง
หญ้าครับ
หญ้าโอเคจอกน้ำพลาสติกมีไหม
มีครับ
มากหรือน้อย
มากครับ
มากใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบกับหญ้าอันไหนมากกว่ากัน
หญ้าครับ
เธอดูข้างหลังเธอมีไหมจอกพลาสติก
มีครับ
เออถ้าถ้ามีเธอจะเดินไปเก็บไหมหรือว่าปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิม
เดินครับ
อ่าโอเคครับ ถังขยะอยู่ไกลไหม
ไม่ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ครับ
อ๋ออยู่นู่นขยะพวกนี้มันน่าจะมาจากไหนขยะที่เธอเก็บเมื่อกี้น่าจะมาจากไหน
พวกเราครับ
พวกเราทิ้งเอง
ครับ
น่าจะไม่ใช่คนข้างนอกทิ้งใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะแก้ปัญหานี้ได้ไหม
ได้ครับ
แก้ยังไง
ให้นักเรียนมาเก็บ
ให้นักเรียนเก็บ
ครับ
เราก็เก็บทุกวันอยู่แล้วมันก็มีทุกวัน
ครับ
<laughs> แต่ว่าวิธีการแบบนี้มันจะแก้ปัญหาได้ไหม
ครับ
ถ้าทำกติกาอย่างอื่น มันน่าจะช่วยได้ไหม
ได้ครับ
กติกาน่าจะเป็นยังไงครับ ใครทิ้ง ตัดมือ
<laughs>
<laughs> หรือทำไง
ปรับห้าครับ
ปรับคะแนน
ครับ
ตัดคะแนนเยอะๆใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ แล้วใครจะเป็นคนตรวจแล้วว่าใครทิ้งไม่ทิ้ง
ประธานครับ
ประธานนักเรียน
ครับ
หรือว่าประธานห้องหรือประธานพื้นที่
ประธานนักเรียนครับ
ประธานนักเรียนเขาจะดูทั่วถึงแล้วเพราะว่า พื้นที่มันเยอะถ้าเป็นประธานใน ชั้นเรียนน่าจะดีไหม
ดีครับ
ถ้าประธานมันก็มีคนเดียวถ้าเป็นคณะกรรมการนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่น่าจะดีไหม
ครับ
ดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยว อันนี้คือการทิ้งแบบแยกประเภทใช่ไหมครับ
ครับ
ควรจะเทน้ำออกก่อนหรือเปล่า
ครับ
โอเค โอเคยอดมาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกองการสังสิทธิ์ชั้นม สองทับเจ็ดค่ะ
ใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
คุณครูจุฑารัตน์หอมแพนค่ะ
พื้นที่ รับผิดชอบในการดูแลความสะอาดอยู่ตรงไหนครับ
สนามบาสค่ะ
อยู่สนามบาส
ค่ะ
ตรงสนามบาสมันมีขยะพวกไหนบ้าง
อ๋อ จะมีตรงป่าค่ะ สนามบาสก็เต็มเหมือนกันค่ะ
เป็นขยะพวกไหนครับกระดาษหรือจอกพลาสติก
เป็นขยะพวก กระดาษค่ะ ส่วนมากค่ะ
เป็นกระดาษใช่ไหมครับ กระดาษพวกนี้น่าจะมาจากบ้านอาจารย์หรือว่าน่าจะมาจากมือนักเรียน
น่าจะ จากนักเรียนค่ะ
จากนักเรียนใช่ไหมครับเขาเอากระดาษไปทำอะไรครับตรงนั้น
คะ
เขาเอากระดาษไปทำอะไรตรงนั้น
เขาเอาไปพับจรวดแล้วก็ไปทิ้ง
อ๋อใช่ไหมครับแต่ว่าจอกน้ำพลาสติกไม่เห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ
เยอะไหมถ้าเปรียบเทียบกับกระดาษ
เยอะ อู้ เยอะกว่ากระดาษค่ะ
เยอะกว่ากระดาษนะครับ แล้วในจอกน้ำพลาสติกมันมีน้ำหวานอยู่ในนั้นไหม
มีค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เหลือไหมครึ่งแก้ว
ก็เยอะอยู่ค่ะเต็มเต็มแก้วก็มีค่ะ
เยอะอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วมีกิจกรรม Big Cleaning Day เธอได้ทำความสะอาดอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อ สนามบาสค่ะ
สนามบาสด้วย โอเคครับ
ค่ะ
งานหนักไหมวันนั้น
ก็ไม่หนักค่ะ ช่วยช่วยกันทำค่ะ
ช่วยกันใช่ไหมครับ แล้วเอาขยะไปทิ้งที่ไหนหลังจากที่เก็บขยะแล้ว
อ๋อ ทิ้งถังขยะค่ะ
ที่ไหน
เออ
ที่โน่นเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอเคครับ ชอบโรงเรียนร่มเกล้าไหม
ชอบค่ะ
ชอบตรงไหน
ชอบคะ
ชอบที่ไหน ชอบตรงไหนของร่มเกล้า
อืม ชอบ ชอบสนามบาสค่ะ
ชอบสนามบาส อืมแต่ก่อนเธอเรียนที่ไหนครับ
เรียนโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณค่ะ
อืมถ้าเปรียบเทียบอนุบาลโคกศรีสุพรรณกับที่นี่ที่ไหนสะอาดกว่ากัน
ก็ทั้งสองที่ค่ะ
พอๆกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่านักเรียนที่โน่นกับนักเรียนที่นี่ก็มี สิ่งใดเหมือนกัน
เอ่อมีระเบียบวินัยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ หนุมานเรียนจบจากที่ไหนครับ
โรงเรียนบ้านโนนกรุงครับ
บ้านโนนกรุงอยู่ห่างจากโรงเรียนร่มเกล้าไปกี่กิโลเมตร
ไม่แน่ใจครับ ประมาณสิบกว่ากิโล
สิบกว่ากิโลเมตร
ครับ
เธอออกจากบ้านมากี่โมง
ประมาณเจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมงนั่งรถอะไรมา
รถรับส่งครับ
รถรับส่งวันละกี่บาท
มันเป็นเดือนครับ
เดือนละเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
แม่จ่ายให้ โอเคครับ ถ้าเปรียบเทียบโรงเรียนเก่าที่โนนกรุงกับโรงเรียนร่มเกล้าที่ไหนสะอาดกว่ากัน
ร่มเกล้าครับ
ครับ เขาถามเขาถามหนุมานว่าทำไมมันถึงสะอาด มากจะตอบได้ไหมครับ
เพราะเราช่วยกันเก็บขยะ
ตอนวันศุกร์มีกิจกรรม Big Cleaning Day หนุมานทำความสะอาดที่ไหน
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ตรงนี้มันขยะเป็นอะไรบ้าง
ก็จะเป็นพวกหญ้า
เป็นหญ้า แล้วจอบพลาสติกมีไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่มีใช่ไหมโอเค แล้วตอนที่ถอนหญ้าขึ้นมาแล้วเอาไปทิ้งที่ไหน เพื่อนเอาไปใช่ไหมครับ เพื่อนหิ้วไป เธอไม่ได้ตามไป โอเคครับ ถ้าถามว่า ชอบร่มเกล้าไหม
ชอบ
ชอบตรงไหนของร่มเกล้า
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับ ชอบความสะอาดไหม
ครับ
ชอบการเรียนไหม ชอบเพื่อนๆไหม
ครับ
ชอบครูอาจารย์ไหม
ครับ
แสดงว่าชอบหมด
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่ครับชอบชอบร่มเกล้าไหมครับ
ชอบค่ะชอบ
ชอบ พื้นที่ดูแลความสะอาดเธออยู่ตรงไหนครับ
เออหน้าศาลาไทย
ขยะเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
เป็นขยะพวกไหนครับ
ถุงค่ะ
เป็นถุงพลาสติกเหรอครับ
ค่ะค่ะ
เธอเรียนจบจากที่ไหนครับ
อนุบาลโคกศรีค่ะ
โรงเรียนนั้นสะอาดไหม
สะอาดค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกันใครสะอาดกว่าระหว่างร่มเกล้ากับโคกศรีสุพรรณ
เท่ากันเท่ากันค่ะ
เท่ากันใช่ไหมครับ โรงเรียนสะอาดมันน่าจะบอกได้ไหมว่านักเรียนมีคุณภาพ
คุณภาพดีค่ะ
ใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ โอเคอาชูชูขึ้น ยอด โอเคครับ โรงเรียนร่มเกล้าสะอาดไหมครับ
สะอาดมากเลยครับ
ทำไมถึงสะอาดมาก
มีคนเก็บ
มีคนเก็บ เราเองเก็บด้วยใช่ไหม
เก็บ
โอเคครับ จบจากที่ไหนครับ
จบจากโรงเรียนวัดพระทองประชาอุทิศ
ถ้าเปรียบเทียบกับโรงเรียนเก่า ร่มเกล้ากับที่นู่นใครสะอาดกว่ากัน
ที่นี่สะอาดกว่า
สะอาดกว่าใช่ไหมครับ ดีไหมที่เราเก็บขยะแล้วเอามาฝากเขาทุกวันทุกเย็น ดีไหมครับ เธอมีขยะกี่ชิ้น
สามสี่ชิ้น
สี่ชิ้นใช่ไหมครับ อ่า ถ้าถ้าถามว่ารักโรงเรียนร่มเกล้าไหมเธอรักไหม
รัก
รักตรงไหนครับ
มันสะอาด
สะอาดใช่ไหมโอเคครับขอบคุณครับ ครับ โอเคนี่ผู้สัมภาษณ์เธอครับ เดี๋ยวชนะชัยแนะนำตัวนิดนึง ชื่อนามสกุลชั้น
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะชัยเรืองรื่น
อืม
ชั้นมหนึ่งทับห้าครับ
ใครเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
คุณครูสุรศักดิ์สงกรานต์และคุณครูสมเพชรสงกรานต์ครับ
โอเคพื้นที่ในการดูแลความสะอาดอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงโน้นใช่ไหมครับ ตอนวันศุกร์ Big Cleaning Day เธอได้เก็บขยะอะไรบ้าง
เก็บถางหญ้ากับเพื่อน
หญ้าใช่ไหมครับ แล้วขวดจอกน้ำพลาสติกแบบนี้มีไหม
มีครับ
มีนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
ไม่มาก ตรงนั้นมันอยู่ใกล้ถังขยะไหม
ใกล้ครับ
อยู่ใกล้ด้วย แต่ว่าก็ยังมีขยะพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค เธอเรียนที่ไหนมาก่อน
โรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลครับ
แล้วครับ ถ้าเปรียบเทียบเชียงชุมราชนุกูลกับร่มเกล้าใครสะอาดกว่ากัน
ร่มเกล้าครับ
จริงเหรอครับ โรงเรียนในเมืองน่าจะสะอาดกว่านะ ถ้าถ้าถามว่าที่โน่นกับที่นี่ ระบบในการดูแลความสะอาดต่างกันมากไหม มากเหรอครับ ที่โน่นไม่มีไม่มีเก็บแบบนี้เหรอครับ
เก็บบ้างครับ
เก็บบ้าง แต่ว่าขยะเยอะกว่า
ครับ
มันเป็นเพราะว่าจำนวนคนเยอะหรือเปล่า หรือว่าระบบยังไม่เหมือนกัน
ยังไม่เหมือนกันมั้ง
อ๋อโอเคครับ แล้วถามว่าชอบร่มเกล้าไหม
ชอบครับ
สิ่งที่ชอบที่สุดในร่มเกล้าคืออะไรครับ
เก็บขยะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ